ขอเจริญพร วันนี้มาบรรยายธรรมที่มหาวิทยาลัย อีสเทิร์นเอเชีย นะอยู่ที่จังหวัดประทุมธานี ซึ่งก็ตอนนี้แวะเข้ามาที่ศูนย์วิจัยพันธุ์ข้าว เป็นแปลงทดลองขนาดใหญ่ อยู่ที่ ธัญบุรี ซึ่งก็ทำให้ได้เห็นถึง การส่งต่อความรักของพระเจ้าอยู่หัวผ่านต้นข้าว พระแม่โพธิ์ศพ อันเป็นสิ่งที่จะทำให้เราได้มีกินมีใช้ แล้วก็เป็นคำกล่าวที่ตรงมากที่ว่า เงินทองเป็นของมายา ส่วนข้าวปลาเป็นของจริง เงินทองทั้งโลหะทั้งกระดาษก็สมมุติค่าขึ้นมา แต่ข้าวและพืชพันธุ์ธัญญาหารก็ล้วนแต่เป็นของจริง นึกถึงสมัยตอนเด็กๆ โยมย่าก็มีวิธีแปลกๆดีเหมือนกัน ย่าก็จะเอาข้าวสารเนี่ย ใส่ไปในกระถางธูป แล้วก็ปักธูป สวดมนต์เสร็จหนึ่งเดือน ก็เช้าเย็นเช้าเย็นหนึ่งเดือนย่าก็จะเอาข้าวสารเนี่ยออกมาเทใส่กระด้ง แล้วก็ฝัด ฝัดทำความสะอาดเรียบร้อย แล้วก็ทำการหุง หุงเสร็จย่าก็บอกว่าอ้าวมากินข้าวกันข้าวปลุกเสก นะบางเดือนก็ใช้เป็นข้าวเปลือกบ้าง เอาธูปปัก แล้วพอสวดมนต์ครบหนึ่งเดือนย่าก็จะไปหว่านในนา แล้วก็บอกว่าเนี่ยข้าวปลุกเสกหนึ่งเม็ดก็ได้เป็นข้าวปลุกเสกหนึ่งรวง นะทรายก็เหมือนกันเอาทรายใส่กระถางธูปสวดมนต์หนึ่งเดือน แล้วก็ไปหว่านรอบบ้านย่าบอกว่ากันคุณไสยกันคนทำของใส่ ก็เป็นภูมิปัญญาผ่านพระแม่โพธิ์ศพทั้งสิ้นเลย ท่านทั้งหลายเมื่อ เราทราบว่าการอยู่กับเกษตรกรอยู่กับงานกสิกรรม อันจะเป็นรากหญ้าของจริงที่กินได้จริงๆ อิ่มปากอิ่มท้องได้จริงๆ โดยที่ไม่ต้องไปคว้าของไกล อาศัยผิวดินโลกที่อยู่รอบๆบ้าน นับว่ามีความสำคัญมาก ธรรมะวันนี้ก็จึงต้องการที่จะ เน้นไปในเรื่องของ ว่าถ้าเราอยู่กับของที่กินได้จริง โดยการที่ พึ่งพาตัวเองให้มากที่สุดตามรอยพระเจ้าอยู่หัว ก็เชื่อได้ว่านี่คือการแสดงความรักเป็นการส่งต่อสิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวได้ทำอย่างที่ไม่ไร้คุณค่าอะไร วันนี้ก็จึงได้อนุโมทนากับเราทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศนี้ผ่านงานกสิกรรม อันเป็นอาชีพของกสิกร เพื่อเป็นการต่อความดีนิรันดร พออยู่พอใช้พอกิน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าและตามคำสอนของพระเจ้าอยู่หัว ขอเจริญพร